เรื่องราวของผีนางนวล ในตอนแรกของเรื่องนี้ เราจะพาพวกคุณย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อสำรวจความลึกลับของผีนางนวล เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัวของสิ่งที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดของตำนานไทย ผีนางนวลเป็นตำนานที่มีต้นกำเนิดจากเรื่องราวของหญิงสาวผู้ที่มีความงามอันเป็นเอกลักษณ์ แต่โชคชะตาไม่ได้เป็นใจให้เธอได้มีชีวิตที่สุขสบาย นางนวลเป็นหญิงสาวที่มีความรักและความหวัง แต่กลับต้องพบกับความทุกข์ทรมาน ชีวิตของนางนวลพลิกผันเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เธอถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และถูกตัดสินให้ต้องเผชิญกับความตายอย่างเจ็บปวด เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความรู้สึกของความอยุติธรรม หลังจากการเสียชีวิตที่โหดร้าย นางนวลกลายเป็นผีที่หลอกหลอนหมู่บ้าน เธอปรากฏตัวในคืนที่มืดมิด เพื่อหวังว่าจะได้รับความสงบสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน ในหมู่บ้านเริ่มมีการพูดถึงนางนวลและการปรากฏตัวของเธอ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความไม่สบายใจ การเสียชีวิตของนางนวลกลายเป็นความเชื่อที่แพร่หลายและส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้คน เพื่อหยุดยั้งความกลัวจากการหลอกหลอนของนางนวล ในหมู่บ้านจึงพยายามหาวิธีการต่างๆในการขับไล่ผีออกไป การดำเนินการนี้เต็มไปด้วยพิธีกรรมและความพยายามที่อาจจะล้มเหลว การค้นพบความจริงเกี่ยวกับนางนวลได้เริ่มเผยออกมา มีการเปิดเผยความลับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของเธอ ทำให้คนในหมู่บ้านเข้าใจความรู้สึกของนางนวลมากขึ้น เมื่อความจริงเกี่ยวกับนางนวลถูกเปิดเผย คนในหมู่บ้านได้พยายามทำพิธีเพื่อให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบ การกระทำนี้นำมาซึ่งความสงบสุข ทั้งแก่ผีนางนวลและคนในหมู่บ้าน